ครับจอดรถทางโน้นนะฮะที่ท่านจอดเดี๋ยวจะขออนุญาต อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าผมบอกจัดแถวนะครับขอให้ท่าน ยกมือซ้าย อย่างเงี้ยเนาะเปิดกิจกรรมจิตอาสาปณิธานความดีทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา พัฒนาสวนสาธารณะ ถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ตรงหน้าเปี้ยง ยกอก
เนื่องในวันพระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ข้าราชการ และจิตอาสาพระราชทานจังหวัดลำปาง ที่ได้มาชุมนุมกันอย่างพร้อมเพรียงณที่แห่งนี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึง ความจงรักภักดี เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนสืบไป
ตรงหน้าเปี้ยง ยกอก มือลง สาพระราชทานกล่าวคำปฏิญาณ เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านสุรพลบุรินทราพันธ์นะครับ ประธานในพิธีสวนสาธารณะ หนองกระทิงแห่งนี้นะครับถือว่าเป็น ผู้บริหารนะครับหรือว่านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางพร้อมกับสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
แจ็คเยี่ยวยอบยอบกำลังเล่นบักขามป้อมนะไหว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไปเจ็ดดอก ไปเจ็ดดอก